สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ที่รายวิชาสุขศึกษานะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วันนี้นะครับขึ้นเรื่องของการเลือกใช้บริการทางสุขภาพนะครับ สอนโดยครูเจนะครับ เรามาดูที่วัตถุประสงค์นะครับ ข้อแรกนะครับ นักเรียนรู้ความหมายของการบริการทางสุขภาพ 2 นักเรียนสามารถเลือกใช้บริการทางสุขภาพได้อย่างมีเหตุผลนะครับ 3 นักเรียนมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย เรามาดูที่ความหมายของการบริการทางสุขภาพนะครับ การบริการทางสุขภาพนะครับเป็นหนึ่งในบริการพื้นฐานนะครับที่จำเป็นนะครับสำหรับประชาชนที่รัฐต้องจัดให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง และเท่าเทียมกันนะครับ เพื่อให้ประชาชนทุกคน มีสิทธินะครับที่จะได้รับบริการทางสุขภาพ และด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงนะครับ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ และยังขาดโอกาสที่จะได้รับบริการนะครับ มาดูที่ความหมายนะครับ การบริการทางสุขภาพหมายถึงบริการต่างๆ ที่ส่งผลต่อสุขภาพของบุคคลครอบครัวชุมชนและสังคมนะครับ รวมถึงการบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข อันประกอบด้วย การสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล และการฟื้นฟูสมรรถภาพนะครับ ซึ่งรัฐเนี่ยจะต้องจัดบริการให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญและยังขาดโอกาสที่จะได้รับบริการอย่างเต็มที่ เพื่อเป็นการกระจายการบริการทางสุขภาพให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน และให้ประชาชนมีโอกาสในการเลือกรับบริการที่หลากหลายนะครับ จึงมีหน่วยงานที่ให้บริการทางสุขภาพมากขึ้นนะครับ ทั้งการบริการทางสุขภาพของรัฐและก็เอกชนนะครับ เนื่องจากพวกเราเนี่ยไม่ว่าเราจะซื้อของสินค้าใดๆต่างๆ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเสียภาษีนะครับ ให้แก่รัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเนี่ยต้องบริการนะครับ ไม่เฉพาะแค่ด้านสุขภาพนะครับ ต้องให้บริการเราทั้งในเรื่องอื่นๆ ทั้งเรื่องของสาธารณูปโภคเรื่องของการคมนาคมนะครับ แต่สำคัญมากก็คือการบริการทางสุขภาพนะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับ อย่างบ้านเรานี่ก็ยังอยู่ในเขตเมืองนะครับ เราค่อนข้างที่จะมีความสะดวกสบายในการเลือกรับบริการทางสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเราเจ็บป่วยเนี่ยเรายังสามารถที่จะมารักษาที่โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านเราได้นะครับ เช่นโรงพยาบาลลับแลนะครับ เราแม้กระทั่งเราจะไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับ เช่นโรงพยาบาล อุตรดิตถ์เนี่ยเราก็เดินทางไม่ได้ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แต่เราลอง คิดถึง พื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญ นะครับ พื้นที่ห่างไกลมากๆเนี่ย เช่น บ่อเบี้ยบ้านโคกเนี้ยติดชายแดน ลาวของเราเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อก่อนนี้เขาไม่มี โรงพยาบาลเนี่ยนักเรียนลองคิดสภาพว่าเขาจะเข้ามารักษาในตัวจังหวัดเนี่ยต้องใช้เวลาขนาดไหนนะครับ ทั้งในเรื่องของถนนหนทางที่ยังไม่ได้ดีเหมือนปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของรถรายังไม่ได้มีเหมือนปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ต้อง มี เป็นอุปสรรคในการมารักษานะครับ แต่รัฐนะครับ คำนึงถึงเรื่องพวกนี้นะครับ จึงให้บริการแก่ประชาชนนะครับ ได้จัดตั้งโรงพยาบาล จัดตั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพขึ้นมาก็ทำให้ ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลเนี่ยได้รับ บริการทางสุขภาพนะครับ ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ การบริการทางสุขภาพของรัฐนะครับ เรามาดูที่ ข้อที่ 2.1 นะครับ สถานที่บริการทางสุขภาพในส่วนกลางหรือกรุงเทพมหานครนะครับ ได้แก่1นะครับสถานบริการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสถานบริการของกรมการแพทย์นะครับ และกรมสุขภาพจิต ซึ่งให้บริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง และบำบัดรักษาโรคนะครับ ทั้งทางกายและทางจิต เช่น โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ โรงพยาบาล เลิศศิลป์นะครับ โรงพยาบาลศรีธัญญา โรงพยาบาลศรีธัญญาเนี่ยเราคง ได้ยินชื่อนะครับ เป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตของประชาชนนะครับ สถาบันสุขภาพเด็กแห่ง ชาติมหาราชินีนะครับ 2ก็คือสถานบริการของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นสถานบริการของสำนักการแพทย์ และสำนักอนามัยนะครับ ซึ่งบริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง สถานบริการของสำนักการแพทย์ได้แก่โรงพยาบาลกลางนะครับ โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับ โรงพยาบาลตากสิน และสถานบริการของสำนักอนามัยนะครับ ได้แก่คลินิกเสพติดและศูนย์ คลินิกนะครับสารเสพติดนะครับขออภัยนะครับ และศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆนะครับ นี่คือบริการของกรุงเทพมหานครนะครับ 3คือสถานบริการ ส่วนราชการอื่นๆนะครับ มาดูซิมีอะไรบ้างนะครับ ได้แก่สถานบริการของมหาวิทยาลัยนะครับ เช่น โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ โรงพยาบาลศิริราชนะครับ สถานบริการของกระทรวงกลาโหมนะครับ เช่น โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และสถานบริการของกระทรวงมหาดไทยได้แก่โรงพยาบาลตำรวจ นะครับ กระทรวงมหาดไทยนะครับ โรงพยาบาลตำรวจนะอยู่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งให้บริการรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง ถามว่า โรงพยาบาลต่างๆเหล่านี้นะครับทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปใช้บริการนะครับ เช่นอะไรครับโรงพยาบาล ค่ายนะครับของเราเนี่ยนะครับ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักเนี่ยนะครับทุกคนมีสิทธิ์เข้าไปใช้นะไม่เป็นจำเป็นต้อง เฉพาะทหารหรือข้าราชการที่เข้าไปใช้นะประชาชนก็มีเข้าไปใช้กันนะครับ ต่อไป นะครับ สถานบริการทางสุขภาพในส่วนภูมิภาค เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สถานบริการทางสุขภาพนะครับในส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับในการจัดบริการให้ครอบคลุมและทั่วถึงในเขตเมือง และเขตชนบทนะครับ ในเขตเมืองนะครับมีโรงพยาบาลทั่วไป หรือโรงพยาบาลระดับจังหวัดนะครับ หรือโรงพยาบาลศูนย์โดยมีเทศบาลเข้ามารับผิดชอบ นะครับในการบริการประชาชนในเขตเทศบาลด้วยนะครับ ซึ่งการบริการจะเน้นด้านสาธารณสุขมากกว่าด้านการแพทย์นะครับ ในเขตชนบทนะครับมีสถานบริการระดับอำเภอตำบล และหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับสถานบริการ ระดับอำเภอก็ได้แก่โรงพยาบาลชุมชนนะครับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอันนี้เขายกตัวอย่างนะครับ สถานบริการระดับตำบลและ หมู่บ้านได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลอันนี้เราคงจะทราบอยู่แล้วนะครับชื่อเรียกก็คือเมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าอนามัยนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ และศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนนะครับซึ่งดำเนินงานโดยใครครับ อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับก็คืออสม.นั่นเองนะครับ ข้อ 2.3 นะครับการรับบริการทางสุขภาพนะครับการรับบริการทางสุขภาพนะครับโครงการ บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองนะครับซึ่งเป็นบริการของรัฐที่จัดให้ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับ บริการทางสุขภาพทางสาธารณสุขนะครับที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ ซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้นะครับก็คือผู้ที่มี สัญชาติไทยนะครับมีเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักและไม่มีสวัสดิการรักษาด้านการรักษาพยาบาลอื่นใดที่รัฐจัดให้ นะครับเช่นอะไรครับ ข้าราชการใช่ไหมครับข้าราชการที่สามารถที่จะ เบิกได้นะครับอันนี้ก็จะใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ได้นะครับหรือผู้ประกันตน ที่ มีการประกันตนนะครับก็ไม่สามารถที่จะรักษาพยาบาลได้นะครับต้องเป็นผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ อื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับ การรักษาพยาบาลของบัตรทองเนี่ยนะครับหรือบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับไปจนถึง โรงพยาบาล ประจำจังหวัดใหญ่ๆหรือโรงพยาบาลกลางเลยนะครับ มาดูนะครับ บริการสาธารณสุขนะครับสาธารณสุข ระดับต้นนะครับปฐมภูมินะครับ หมายถึงระบบบริการสุขภาพที่เน้นบริการนะครับแก่บุคคลครอบครัวนะครับและชุมชนซึ่งไม่มีความยุ่งยากซับซ้อน ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เชื่อมโยงความใกล้ชิดระหว่างผู้ให้บริการผู้รับบริการชุมชนครอบครัวนะครับเช่นบริการส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล นะครับ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กนะครับระดับอำเภอ แผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลต่างๆนะครับนี่คือ การบริการสาธารณสุขระดับต้นหรือปฐมภูมินะครับ ต่อไปนะครับ การบริการสาธารณสุขระดับกลาง หรือทุติยภูมินะครับหมายถึง ระบบการบริการด้านสุขภาพที่จัดบริการ ทั้งส่งเสริมสุขภาพป้องกันและควบคุมปัญหาที่คุกคามสุขภาพนะครับรักษาพยาบาล ให้การฟื้นฟูผู้ป่วยนะครับซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อนในเชิงเทคโนโลยีมากกว่าการ บริการสาธารณสุขระดับต้นนะครับโดยต้องอาศัยความรู้เทคโนโลยีนะครับ และบุคลากรเฉพาะด้านนะครับเช่นโรงพยาบาลชุมชนขนาดใหญ่ระดับอำเภอนะครับสุดท้ายเรามาดูที่การบริการสาธารณสุขระดับสูงนะครับหรือ ตติยภูมินะครับหมายถึง ระบบบริการด้านสุขภาพที่จัดบริการทั้งการส่งเสริมสุขภาพนะครับการควบคุมการป้องกันปัญหารักษาพยาบาล ฟื้นฟู สภาพของผู้ป่วยนะครับซึ่งมีความยุ่งยากและซับซ้อนมากทั้งในด้านวิทยาการและเทคโนโลยีนะครับต้องอาศัยความรู้ เทคโนโลยี และมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็นพิเศษนะครับเช่นโรงพยาบาลศูนย์ ระดับจังหวัดขนาดใหญ่นะครับหรือ อำเภอขนาดใหญ่นะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีแพทย์เฉพาะทางครบทุกด้านนะครับนี่คือ การบริการ การรับบริการทางสุขภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดู แผนภูมิภาพนี้นะครับ แล้วเราจะรู้เลยว่าเราควรที่จะเข้ารับการบริการ ในสถานบริการสุขภาพเนี่ย ในด้านใดบ้างนะครับ มาดูนะครับ ช่องล่างนะครับมาดูที่ช่องล่างนะครับ ดูที่ช่องนี้นะครับ พื้นฐานฐานใหญ่ของ พีระมิดนี้เลยนะครับ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนนะครับ การบริการสาธารณสุขมูลฐานหมู่บ้านนะครับ หมายความว่าเป็นพื้นฐานของการบริการด้านสาธารณสุขเลยนะครับ ใครมีปัญหาสุขภาพ เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ ก็ควรเข้ามารับการดูแลจากศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนนะครับ ต่อไปนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ โรงพยาบาลชุมชนนะครับ ผู้ป่วยเนี่ย หรือประชาชนที่มีการเจ็บป่วยในโรคเบื้องต้นเล็กน้อยเป็นหวัดไอเจ็บคอมีน้ำมูกอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเข้าการรักษานะครับ เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลได้เลยนะครับ เป็นบริการสาธารณสุขระดับต้นนะครับ นี่ก็ตำบลมีทั้งในเขตของตำบลเขตอำเภอนะครับ โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ การเจ็บป่วย ปานกลางนะครับ หรือรุนแรงนะครับ เช่นประสบอุบัติเหตุเร่งด่วนนะครับ มีการเจ็บป่วย เป็นหวัดร้ายแรง เป็นไข้ร้ายแรงเนี่ย นะครับ เข้ารับการรักษาได้เลยนะครับ การบริการสาธารณสุขระดับกลางนะครับ ทุติยภูมินะครับ ต่อไปคือโรงพยาบาลศูนย์นะครับ โรงพยาบาลเฉพาะทาง โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนะครับ การเจ็บป่วยซับซ้อนนะครับ บริการสาธารณสุขระดับสูงนะครับ ตติยภูมิ ระดับกรุงเทพ จังหวัดระดับศูนย์กลางนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ การบริการ สาธารณสุขระดับต้นนะครับ หรือทุติยภูมิเนี่ยนะครับ ทีนี้ให้เราคิดว่าถ้าเราเนี่ยมีอาการเจ็บป่วย นะครับ สมมติว่าเรามีอาการเจ็บป่วยไม่มากนะครับ เช่นท้องเสียเป็นหวัดนะครับ ที่มันไม่อยู่ในภาวะโรคระบาดร้ายแรงอย่างเช่นตอนนี้นะครับ เราก็ควรเข้า ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเรานะครับ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราเจ็บป่วยไม่มากเนี่ยแล้วเราเข้าจากโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลเนี่ย มันไปเพิ่มความแออัดนะครับ ให้กับโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยเขาก็จะมีพยาบาลวิชาชีพนะครับ คอยให้การรักษา วินิจฉัยให้การรักษา ในอาการป่วยเบื้องต้นของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามาดูความเจ็บป่วยที่มันรุนแรงขึ้นนะครับ เช่น เกิดไข้หวัดใหญ่นะครับ หรือเป็นสงสัยว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับ ไข้มาลาเรียไข้เลือดออกอย่างเงี้ยนะครับ พอเราเข้าไปในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ย พยาบาลวิชาชีพเนี่ยเขาก็จะ ส่งต่อนะครับถ้าอาการมันร้ายแรงเนี่ยเขาก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลทั่วไปนะครับโรงพยาบาลทั่วไปใน ที่นี้นะครับก็หมายถึงอะไรครับโรงพยาบาลใน ภายในจังหวัดของพวกเราเนี่ยนะครับเช่นโรงพยาบาล ลับแลนะครับโรงพยาบาล พิชัยนะครับในเขตของแต่ละอำเภอเนี่ยรวมถึงนะครับโรงพยาบาล อุตรดิตถ์ของเราเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคนะครับที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับหรือ อุบัติเหตุร้ายแรงนะครับเช่นรถชนขาขาดเนี่ยนะครับถ้ารถชนขาขาดแน่นอนนะครับไม่เขาต้องส่งไปแล้วนะครับ เรา ถ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาลเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเลยนะครับสามารถเข้า โรงพยาบาลระดับกลางได้เลยนะครับส่วนโรงพยาบาล ศูนย์นะครับโรงพยาบาลเฉพาะทางเนี่ยก็เกี่ยวกับ โรคเฉพาะทางนะครับเช่นเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็งนะครับก็จะเข้ารับการรักษาแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนภูมิภาคนะครับระดับศูนย์กลางนะครับหรือในกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปเรามาดูที่บริการ ทางสุขภาพของเอกชนนะครับ การบริการทางสุขภาพของเอกชนนะครับมีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับของการบริการ ทางสุขภาพที่ประชาชนสามารถเลือกเข้ารับบริการได้ซึ่งรูปแบบการให้บริการมีดังนี้นะครับ คลินิกนะครับหรือโพลีคลินิกนะครับต่างๆคลินิกเป็นสถานบริการที่มีแพทย์ อยู่ประจำ อย่างน้อย1คนนะครับโพลีคลินิกนะครับเป็นสถานบริการที่แพทย์อยู่ประจำอย่างน้อยตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับทั้งคลินิกและโพลีคลินิกเนี่ย ให้การตรวจรักษาโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทางโดยเป็นการรักษาแบบไปกลับนะครับหรือผู้ป่วยนอก การไปรับบริการควรสังเกตว่าแพทย์เนี่ยผู้ให้การรักษามีใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะและวุฒิบัตรทางการแพทย์เฉพาะทางหรือไม่นะครับเช่นคลินิกศัลยกรรมตกแต่ง จะต้องได้รับวุฒิบัตรทางการแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเท่านั้นนะครับ อันนี้เราก็คง ทราบอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคลินิกนะครับว่าเป็นการบริการทางสุขภาพของเอกชนนะครับเปิดโดยอาจจะเป็นแพทย์นะครับ มาเปิดนะครับมีใบประกอบ วิชาชีพมีวุฒิบัตรทางการแพทย์เฉพาะทางนั้นๆนะครับเราจะสังเกตว่าอย่างคลินิกต่างๆเนี่ยที่เราไปรักษาเนี่ยเขาก็จะมีระบุไว้ว่า คลินิก โรคเกี่ยวกับเด็กใช่ไหมครับคลินิกโรคเกี่ยวกับไต นะครับคลินิกโรคทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็จะเลือกเข้ารับบริการนะครับเช่นเราปวดท้องนะครับ ปวดท้องไม่มากเนี่ยเราจะไปคลินิกเนี่ย เราก็ต้องเลือก คลินิกโรคทั่วไปนะครับหรือคลินิกเกี่ยวกับลำไส้นะครับถ้าเราจะไปเลือกคลินิก เกี่ยวกับการ เพื่อคลินิกเกี่ยวกับ รักษาโรคในเด็กอย่างเงี้ยนะครับมันก็ บางทีมันเขาก็อาจจะวินิจฉัยได้แต่ในเรื่องแต่เขาก็อาจจะแนะนำให้เราไปในคลินิกโรคทั่วไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกใช้บริการ ได้อย่างให้ถูกต้องนะครับ แน่นอนครับคลินิกของ การบริการทางสุขภาพของเอกชนเนี่ยนะครับ เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับในการเข้ารับการรักษาในแต่ละครั้งนะครับไม่สามารถใช้ สิทธิ์ต่างๆนะครับของรัฐบาลได้นะครับเช่นสิทธิ์ของ บัตรทองบัตร30 บาทเนี่ยนะครับใช้ไม่ได้นะครับ สิทธิ์ข้าราชการ ก็ใช้ไม่ได้นะครับสิทธิ์ประกันสังคมก็ ใช้ไม่ได้นะครับจะได้ ในเรื่องของประกัน ที่เราจ่ายประกันที่เราซื้อไว้นะครับกรมธรรม์ที่เขาคุ้มครองอยู่เนี่ยจะสามารถใช้ได้นะครับในเรื่องของการเจ็บป่วย แล้วเราเข้าไปรักษาที่คลินิกต่างๆนะครับ ต่อไป ข้อ2นะครับร้านขายยานะครับ ร้านขายยาแผนปัจจุบันและร้านขายยาแผนโบราณนะครับต่างๆนะครับซึ่งได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับควรซื้อยาจากร้านที่มีเภสัชกรอยู่ประจำร้านนะครับ เมื่อก่อนนี้มันมีเมื่อก่อนเนี่ยเขามีการขายยาทั่วไปนะครับยาต่างๆเนี่ยในร้านค้าของชำเมื่อก่อนร้านของชำทั่วไปก็ยังมีการขายนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ไม่สามารถขายยาได้แล้วนะครับในร้านต่างๆนะครับ ผู้ที่ขายยาได้ก็จะต้องเป็น คลินิกหรือร้านขายยาที่มีใบอนุญาตนะครับมีเภสัชกรนะครับ ให้ มีเภสัชกรคอยดูแลนะครับอยู่ประจำร้าน ซึ่งบางทีเนี่ยเราไปเข้าซื้อยาเนี่ยนะครับเภสัชกรเนี่ยก็จะคอยแนะนำเรานะครับว่าบางทีกินยาตัวนี้ไม่เหมาะสมนะ ยาตัวนี้ไม่เหมาะสมกับ ผู้ที่ให้นมบุตร ยาตัวนี้กินคู่กับ ยาชนิดนี้ไม่ได้นะครับเราก็จะได้รับการแนะนำนะครับถ้าไม่มีเภสัชกรอยู่เนี่ย เราก็จะไม่ได้รับการแนะนำในเรื่องนี้เราอาจจะใช้ยาผิดประเภทนะครับ ใช้ยาไม่ตรงตามโรคนะครับก็จะเป็นผลเสียกับร่างกายของเรานะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ได้รับ อนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ให้รับการรักษาทั้งแบบผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูตรงนี้นะครับ คลินิกเนี่ยนะครับ การรักษาโรคเฉพาะทางนะครับ เป็นแบบไปกลับหมายความว่าไงครับ หมายความว่าไม่มีการ นอนนะครับ ไม่มีการ แอดมิดที่คลินิกนะครับ เขาก็จะวินิจฉัยโรคนะครับ แล้วก็แพทย์ก็จะวินิจฉัยโรค แล้วก็ อาจจะให้ยานะครับ หรือให้รับหรือให้คำแนะนำนะครับ หรือส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับ จะไม่มีการนอนที่คลินิกนะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยเอกชนเนี่ยมีทั้งแบบแอดมิดนอนรักษากันเป็นกิจจลักษณะเลยนะครับ สมาคมต่างๆนะครับ เป็นสมาคมที่จัดบริการมีส่วน สนับสนุนนะครับ บริการของรัฐบาลนะครับ เช่น สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย สมาคมทำหมันแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วถ้าเราเคยดูหนัง ฝรั่งเนี่ยนะครับ ผู้ที่ติดสารเสพติดหรือผู้ที่ ติด การพนันติด เหล้าอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะมีชมรมที่เขาไป เหมือนกับไปคนที่ แบบเนี้ยนะครับ ที่ติดด้วยกันเนี่ยก็จะไปให้กำลังใจกันทำให้การ เลิกสารเสพติดหรือปัญหาต่างๆเนี่ย ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยการใช้ เรื่องของจิตวิทยานะครับ ในการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สถานบริการอื่นๆ เช่นสถานออกกำลังกายนะครับ สปา นะครับ ต่างๆเนี่ยควรได้รับมาตรฐาน ไม่เสี่ยงต่อการถูกลวงหลอกนะครับ สถานออกกำลังกายก็เช่นอะไรครับ พวกยิมต่างๆนะครับ ในบ้านเราก็ มีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะไปออกกำลังกาย เนี่ยนอกจากสถานออกกำลังกายสาธารณะนะครับ เช่น เนี่ยหลังสนามหลังโรงเรียนเราเนี่ยนะครับ ที่เขาออกกำลังกายในการวิ่งอะไรกันอยู่เนี่ย ถ้าเราต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็เข้าไปในโรงยิมเข้าไปในสถานบริการออกกำลังกายนะครับ เช่นยิมต่างๆเนี่ยที่เขามีเทรนเนอร์นะครับ คอยให้คำแนะนำกับเรานะครับ ในการออกกำลังกาย หรือการ firm สรีระนะครับ ให้ดูดีเนี่ยเขาก็จะมีเทรนเนอร์อยู่นะครับ สปาต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือเราต้อง ความน่าเชื่อถือนะครับ เราต้องดูใบอนุญาตดูอะไรให้เรียบร้อยจะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ ก็จบนะครับสำหรับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับ เราจะมาต่อกัน ในเรื่อง ในหน่วยการรู้ที่ 4 นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้ที่ 3 นี้นะครับ เรา จบเลยวันเดียวนะครับ ทีนี้นะครับใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าการเลือกรับบริการ ด้านสุขภาพเนี่ย นะครับ เราควรที่จะเลือกรับบริการ ในสถานการณ์นี้ควรที่จะเลือกรับบริการทางสุขภาพแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้น ในความรู้ที่เราได้เนี่ยนะครับ ก็สามารถนำไปเผยแพร่ให้ ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นนะครับ ได้รับรู้มันก็จะเป็นผลดีกับพวกเรานะครับในการเลือกรับบริการ แล้วก็ในการถ่ายทอดความรู้ด้วยนะครับ ในส่วนของงานนะครับ เดี๋ยวครูจะ ส่งลิงก์นะครับ แบบทดสอบนะครับไปให้พวกเราทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำภายในชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครูขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับวิดีโอสอน ในรายวิชาสุขศึกษานะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับจะเจอ กันใน สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ